มาดูนะครับว่าหนึ่งรวงเขาจะมีกี่ระแงะนะ มาดูนะ นับเลยนะ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆ เจ็ดครึ่งด้วยเนี่ย เจ็ด เนี้ย แปด เก้า 10 ฝั่งนี้ 11 12 13 นะ มีฝั่งนี้ 14 15 16 มีข้างล่างอีก 17 18 ประมาณ 18 ระแงะ มันมีที่ครึ่งๆ ด้วยก็ประมาณ 20 ประมาณ 20 กว่าระแงะนิดๆ นะ แล้วหนึ่งระแงะเนี่ยผมเฉลี่ยให้เลยว่ามีกี่เมล็ดเนี่ย เดี๋ยวนับดูเอาที่กลางๆ เนาะ นี่นะ หนึ่งระแงะก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 ตีกลมๆ เลยประมาณเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 32 เม็ดต่อหนึ่งระแงะ รวงหนึ่งมีประมาณ 20 ระแงะนิดๆ ลองคูณไปว่ารวงหนึ่งประมาณกี่เมล็ด ตีคร่าวๆ เลย 600 ถึง 800 เมล็ดเนี่ยได้อยู่แล้ว แล้วเป็นข้าวที่เป็นไง รวงใหญ่ยาว รวงโตแบบนี้ชาวนาต้องการแน่ๆ ชาวนาต้องการข้าวแบบนี้เพื่อเน้นผลผลิตในช่วงราคาข้าวที่ตกต่ำแบบนี้ครับ ใครสนใจนะ ทักมาได้เลย ตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วนะครับ